ออกหูอะ มันอร่อยมากเลยอะอร่อยมากเลยอร่อยแบบก็ไม่ได้อวยนะอวยเผ็ดแล้วล่ะบอกว่าพี่เอเธอทำอร่อยมากบ้านเธอนี่สุดยอดจริงๆครัวบ้านคุณเอนะคะเมนูนี้เขาทำได้หลากหลายมากเรื่องของเผ็ดเผ็ดแกงใต้อะไรเนี่ยต้องยกให้เขาจริงๆต้องยอมจริงๆต้องกินอันนี้เป็นครั้งที่เมื่อวานก็กินแล้วติดใจมากมายถ้าคนไม่ทานเผ็ดทานไม่ได้นะจ๊ะเมื่อวาน ควันออกหูมีจริงคือมันจุดๆอย่างนี้เลยมันออกจากหูเลยอ่ะแบบมันเผ็ดมาก
โอ้โหชิ้นใหญ่ๆเลยนะ
น่าทานมากเลยกระดูกนะคะเนี่ยกระดูกนะคะ
อื ม
ชิมนะคะ
ฉ่ำ
ขออนุญาตน้ำฉ่ำๆนะคะพี่วิอยากให้เธอชิมจังเลยว่าเธออยู่ไม่ได้อ่ะเผ็ดมากไหมคะพ่อ
ๆอ่าฮะ
เผ็ดแต่อร่อยมาก
อ่า
เผ็ดอร่อยมากใช่ไหม
เฮ้ยน้ำไม่ต้องเยอะอื้อหือ
เมื่อวานอ่ะออกไปงานแบบ ออกหูอ่ะ ไม่เผ็ด มันอร่อยมากเลยอ่ะอร่อยมากเลยอร่อยแบบก็ไม่ได้อวยนะอวยเผ็ดแล้วล่ะ
จมูกแดงละที่ถ่ายไปน้ำลายยังไหลเลยนะ
กลิ่น เครื่องแกง
อยากกินแต่กลัวเผ็ด
เข้าจมูก